สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับผม BOTHROYD มาครับ วันนี้จะมารีวิวเมสซี่นะครับผม ก็เป็นในร่างใหม่นะร่าง Blitz Curler นะ ก็เมื่อ สามสี่ วันที่แล้วก็เพิ่งลงคลิปเนม่าไปนะครับ วันนี้ก็จะมาลงคลิปเมสซี่ต่อเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูการอัพค่าพลังของเมสซี่กันดีกว่านะครับ ว่าร่างนี้ผมจะอัพกันแบบไหนนะ ผมก็ได้ไปลองเล่นมานิดๆหน่อยๆครับ สามสิบเอ็ด เกมนะ ก็มานิดหน่อยแหละ <laughs> ผมตามนี้เลยนะครับ auto ผมผมจะไม่ปรับไม่ลดไม่เพิ่มอะไรนะเอาตามนี้ไปเลยชิวๆนะครับผม ถ้าไม่ถูกใจยังไงก็ค่อยไปปรับเอาใหม่ครับ ลอง auto ไปก่อนนะ ก็ตามนี้ครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะว่าค่าพลังไส้ในมันเดือดอยู่แล้วนะเมสซี่มาครับ อัพค่าพลังเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูการอัพ booster นะครับผมจะอัพยังไงให้มันร้อยแปดนะ อ่า ก็คือมันหลากหลายวิธีนะครับ ใช้อันไหนก็ได้นะครับ ก็ booster ส่วนผมได้ shooting มานะ ก็ตามนี้แล้วกัน เพิ่มการยิงนะครับผม ดูค่าพลังการอัพ booster อะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังในเมสซี่กันดีกว่านะครับผมมา เป็นผู้เล่นสูง ร้อยเจ็ดสิบ นะ อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่นะครับ ถนัดเท้าซ้ายมี skill ห้าดาวครับผม ร่างนี้ก็เป็นร่างอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะ สไตล์การเล่นก็จะเป็น Prolific Winger นะครับผม เกมรุกเล่นได้ตามนี้นะครับ หน้าเป้า หน้าต่ำ กลางรุก ปีกขวานะครับผม เอ้ย เอ ไอ Playing Style มี สอง อย่างนะ Amazing Run แล้วก็ Incisive Run นะครับผม น้อยจังวะ มาแค่สองอย่างเอง เข้าวอลอยู่ที่ ร้อยเจ็ด เออ ที่มัน ร้อยเจ็ด มันไม่ ร้อยแปด ก็เพราะผมใส่โค้ดนะครับผม โค้ดเป็นโค้ด standard ธรรมดานะครับ โค้ด แปดสิบห้า นะ ก็ตามนี้เลยนะครับผม ส่วนเกมรุก เก้าสิบสอง นะ ball control หนึ่งร้อย dribbling หนึ่งร้อยสาม tight possession อยู่ที่ ร้อยสาม นะครับผม เดือดเดือดเลยแบบเดือดมาก low pass แปดสิบเจ็ด นะ lofted pass เจ็ดสิบแปด finishing แปดสิบแปด นะครับ ลูกตั้งเตะ แปดสิบสี่ cross ปั่นโค้ง เก้าสิบเอ็ด นะครับผม ต่อไปมาดูความเร็วนะครับ ความเร็ว แปดสิบเจ็ด นะ speed ต้น หนึ่งร้อย ยิงแรง เก้าสิบเอ็ด นะครับผม กายภาพทางร่างกายก็ เจ็ดสิบสาม นะ น้อยมาก balance แปด เก้าสิบแปด นะ แล้วก็ stamina แปดสิบสอง นะครับ กลางๆ ค่อนข้างน้อยนะ ส่วน skill มี double touch นะครับผม long range curler Blitz Curler chip shot control long range shooting first time shot one touch pass นะครับ outside curler ก็มีนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผม เปิดได้ซอมบิโลมาก็กระโดดข้ามหัวนิดหน่อยนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับค่าพลังไส้ในของเมสซี่เป็นไงครับ เดือดไหมเอ่ย ก็ตามคอนเซปต์นะครับ ช่องเราลงช้ากว่าเพื่อนคนช่องอื่นลงรีวิวไปหมดแล้วนะครับผมก็เมสซี่ของเราจะโหดจะเทพขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมในไลฟ์กันครับ ไปชมกันครับผม
So while you're here in my arms, let's make the most of the night like we're gonna die young.
Hey, they rap about, and I know they know this. I don't wanna be dying on that winter solstice, but I know they gave a clue like they killing hostess. Dropping when we get it, oh, you know we got the most this. Get it when I'm free in there, knowing that I said again, when the world ends, we'll be rocking out like R E M. If you pass the noise, won't you blast the noise? I'm fucking old school, playing like those asteroids. Everything you looking at, and you know I got the truth, and I've been killing bitches while I'm rocking in this booth. You know I'm trying, dying, no I'm never replying. They ending all the world on the calendar of the Mayans. When they pick me on, I get that shit, no when I play. Best presidential speech, man, that came from Independence Day. Looking on this shit, man, doing all the lava. Looking up, motherfucker, hope I don't die like
To the beat of the drums. Oh, what a shame that you came here with someone. So while you're here in my arms, let's make the most of the night like we're gonna die young.
Like we're
gonna die young.
Oh,
like we're gonna die young.
Like we're gonna die young.
Let's make the most of the night like we're gonna die young.
Uh, I get it, Rocket Planet of the Apes. I'm a bad motherfucker like that dude Professor Snape. If you get it when they spit, son, oh like Alan Rickman. Do it like that Harry Potter, man, that do the dick, man. If you won't get it, I've been thinking if you get it free. I don't know what that topic's about, but I get it right on top of me. War of the worlds, why they dropping all these girls? I've been making noise on all yo. If you want, I take it for like for that rap. I get them on my head while I'm off my head. I'm rapping out and they kill the bitches while I'm on the dawn of dead. If you looking at it, uh, I know I take sure. I'm riding rocket ships like I'm Doctor Strangelove. Picking out this shit, man, I ain't done it for a minute. If you want it, I'm looking at you going down in it. That's that, uh, like a heart attack. Taking off, cause you part of that. Am I ending on this world like those motherfucking Mars attacks?
Heartbeat to the beat of the drums. Oh, what a shame that you came here with someone. So while you're here in my arms, let's make the most of the night like we're gonna die young. We're gonna die young. We're gonna die young. Let's make the most of the night like we're gonna die young.
Hey, yeah, let me preach a lesson. Last one here, bitches, I am legend. Telling you where you go, no, you got the sorrow. Hang around forever like the day after tomorrow. If you see that way, that city, I don't know you fucking with me. I've been looking at that trouble with Sandy did to the city. If you need it, what I'm getting on, do it like a lab. I've been flowing like I get it, cause I will survive. Come on.
Heartbeat to the beat of the drums. Oh, what a shame that you came here with someone. So while you're here in my arms, let's
No, I said no, we ain't gonna die young.
Heartbeat to the beat of the drums. Oh, what a shame that you Here with someone. So all you hear my arms. Let's make the most of the night like we're gonna die young.
Let's make the most
Die young.
Let's raise the toast.
Die young. Let's make the most of the night like we're gonna die young. Oh, something I've been waiting to find. Oh, tell me something I'll keep inside. Oh, we're more than just strangers tonight. Oh, let me find your hidden side.
เป็นไงบ้างครับจบไปแล้วสำหรับคลิปเมสซี่ปั่นโค้งๆบอกเลยว่าโค้งมากนะครับ ไม่เสาก็คานเฮ้ย ก็ มันร่างใหม่เนาะเราก็ยังจับจังหวะมันไม่ค่อยได้ก็ แต่เออผมไปลงคลิปไว้ใน TikTok นะเออตามไปดูกันได้นะครับผม หรือใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ไปติดตามกันได้นะ ซึ่งผมได้ลงคลิปเมสซี่ปั่นโค้งๆไปเมื่อคืนนี่แหละครับ แล้วก็มันไม่ค่อยเข้าเนาะมันชนแต่คานอะไรอย่างนี้ ซึ่งก็มีหลายคอมเมนต์มาคอมเมนต์บอกว่าเออพี่กดปั่นแรงไปนะครับ ต้องเบากว่านี้เออผมก็ได้ไปทำการสังเกตดูคลิปผมนะ ในไฮไลท์เออ ผมกดแรงจริงครับ แรงเกือบเต็มเกือบเต็มอ่ะ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งครับ ก็ แต่ผมว่าแบบนี้มันก็ดีแล้วครับ ถ้ามันโค้งปั่นเข้าทุกรอบมันก็จะโกงไปนะครับ เกมมันก็ไม่สนุกนะครับผม ก็ถือว่าเมสซี่ร่างนี้ผมให้สิบเต็มสิบนะ สุดสุดจะร่างนี้จะปั่นเนี่ย เข้าไม่เข้านี่อีกเรื่องนึงนะครับ ขอแค่ได้ปั่นไว้ก่อนนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับรีวิวเมสซี่ก็คือร่างนี้ไม่มีอะไรที่ต้องติครับ เพราะว่าเป็นร่างที่ top สุดแล้วนะ ค่าพลัง overall ก็ร้อยแปดนะครับ ก็ตึงสุดในเกม eFootball นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมทำคลิปไฮไลท์นี้คือเออมันเป็นอาจจะเป็นที่ boost โค้ดด้วยนะครับ เพราะว่าผมใช้โค้ดตัวธรรมดาที่ใช้ จี พี ซื้อครับ เพราะผมอยากลองเล่นสไตล์ไอ้เอาไวนะเอาไว เล่นออกออกข้างหน่อยนะครับ มันไม่มี booster ไง ส่วนเพราะว่า ตามใจจริงผมที่เล่นนะครับ ที่ผมชอบก็จะเป็น kick counter ของไอ้ชาบี้นะ แต่ลองปรับลองสไตล์เปลี่ยนมาเล่นดูอันนี้ดูนะครับผม อาจจะเป็นที่ boost โค้ดส่วนหนึ่งนะครับ ค่าพลังมันเลยไม่สุดเท่าไหร่นะ ส่วน skill ก็ ผมว่าจะลองไปหาใส่อะไรเพิ่มหน่อยนะครับ ก็จะเป็นพวก Sole Control นะครับ มันน่าจะไม่มีครับร่างนี้นะ ใช่ไหมวะ เออ มันไม่มีนะครับ Sole Control แล้วก็อาจจะเป็นพวกเสริมพวกซีดาน turn อะไรอย่างนี้ให้มัน หลอกล่อง่ายหน่อยครับ แต่ร่างนี้มันก็ มีแค่ double touch อย่างเดียวก็ผิวแล้วนะครับ เพราะว่าตัวมันคล่องนะ การรีวิวก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ถูกใจใครยังไงผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ